สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับประสบการณ์พิศวง EP ที่ 2 เรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ต้องประสบพบเจอกับเรื่องราวสุดสยองจากการที่ไปซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่โครงการแห่งหนึ่งในย่านรามอินทราก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะพร้อมแล้วไปรับฟังกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแฟนเราและตัวเราเองเรากับแฟนคบกันมา2 ปีถือว่านานพอสมควรสำหรับความรู้สึกเราเพราะเราทะเลาะกันบ่อยมากจนจะเลิกกันไปหลายรอบแต่เราดันท้องขึ้นมาซะก่อนตอนแฟนเรารู้เขากลับดีใจใหญ่เลยค่ะเขาซื้อนู่นซื้อนี่ให้เรารวมถึงเขาจะซื้อบ้านในโครงการให้ด้วยตอนแรกเราก็ปฏิเสธเขาไปเพราะเราก็คิดว่าเรามีบ้านอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าอยากให้เป็นสัดเป็นส่วนแบบครอบครัวและอยากมีอะไรใหม่ๆบ้างเราก็เลยไม่ปฏิเสธเขาผ่านไป2 เดือนเขาก็ไปเจอบ้านโครงการเปิดใหม่แถวรามอินทราและพาเราไปดูโครงการด้วยตอนที่เราไปดูบ้านใกล้จะเสร็จแล้วแฟนเราก็พาเราเลือกดูไปแต่ไปสะดุดตากับบ้านหลังหนึ่งที่มี2ชั้นแถวนั้นดูร่มรื่นดีเราเลยบอกแฟนว่าชอบบ้านหลังนี้แฟนเราก็เลยตกลงทำสัญญาซื้อบ้านหลังนี้ค่ะจากนั้น1 เดือนถัดมาบ้านก็พร้อมให้เข้าอยู่ได้พอถึงกำหนดเราก็ไปหาซื้อของเข้าบ้านกันในโครงการก็พอมีเพื่อนบ้านเข้าอยู่บ้างแล้วเราก็เข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามซึ่งหลังแรกเป็นคุณยายแก่ๆชื่อว่ายายแดงอาศัยอยู่กับคุณตาส่วนอีกหลังเป็นบ้านของคุณลุงชื่อว่ารวยอาศัยอยู่กับพี่หนุยเรามีบางอย่างตรงกันกับพี่หนุยคือเรามีแฟนอายุมากเหมือนกันวันแรกที่เข้าไปอยู่ทุกอย่างปกติดีค่ะผ่านไปเกือบสัปดาห์แฟนเราเริ่มมีงานเล่นดนตรีดึกขึ้น5 ทุ่มเลิกบ้าง ตี 1เลิกบ้างซึ่งตอนนั้นเราท้องแค่2 เดือนไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวก็เลยไปทำงานกับแฟนช่วงนั้นจะไม่มีใครอยู่บ้านเลยจนตอนตี 1แฟนเราก็เลิกงานกินข้าวกันก่อนเข้าบ้านกว่าจะมาถึงบ้านก็ตี 2ตี 3แล้วกลับบ้านมาเราก็ยังไม่นอนกันนั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยส่วนแฟนเราก็ยังคุยเรื่องขายของกับลูกค้าชีวิตเราเป็นแบบนี้กันคือนอนในตอนเช้าแต่วันนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะบ้านเรา2 ชั้นแต่ชั้นล่างไม่มีใครนอนเป็นห้องครัวกับห้องนอน1ห้องส่วนด้านบนก็เป็นห้องนอน3ห้องวันนั้นเราเดินไปเข้าห้องน้ำแฟนเราก็คุยโทรศัพท์อยู่ในห้องห้องน้ำอยู่ทางขวามือส่วนบันไดลงอยู่ทางซ้ายมือเราก็เดินเข้าห้องน้ำปกติแต่ตอนนั้นแฟนเราปิดไฟด้านบนหมดเลยทำให้มันมืดมากๆพอเราทำธุระเสร็จเดินออกจากห้องน้ำเราก็ได้ยินเสียงของด้านล่างดังเหมือนมีคนมารื้อบ้านตอนแรกก็คิดว่าเป็นโจรเราเดินย่องเบาๆรีบเข้าไปในห้องแล้วไปบอกแฟนแฟนเราก็ตกใจนึกว่าโจรก็เลยค่อยๆเดินลงบันไดมาดูตอนนั้นมันมืดมากแต่โชคดีที่แสงไฟจากบ้านด้านหลังที่ติดกันส่องเข้ามาจากที่กระจกบานใหญ่เลยทำให้พอมองเห็นอยู่บ้างพอเดินลงไปเกือบจะสุดบันได เรากับแฟนเห็นเลยว่าเป็นผู้หญิงยืนอยู่ แฟนเราตกใจจึงตะโกนไปว่าเฮ้ยใครน่ะเข้ามาได้ไง ผู้หญิงคนนั้นเหมือนเริ่มขยับเข้ามาทางเรากับแฟน แฟนเรารีบไปเปิดไฟที่อยู่ใต้บันไดทันที แต่สิ่งที่เห็นทำให้แฟนกับเราตกใจ เพราะมันไม่มีผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ ในบ้านกลับว่างเปล่า เรานี้รีบวิ่งไปกอดแฟนเลยค่ะ เรากับแฟนเหมือนหัวใจจะวายไปเลยตอนนั้น พอเรากับแฟนมองไปรอบๆก็ไม่มีใครอยู่เลย เราสองคนเลยคิดกันว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วแบบนี้ พอเช้ามาเราทั้งคู่ก็รีบไปทำบุญกันเลย แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นี้ พอทำบุญเสร็จเราก็เลยโทรหาพ่อกับแม่ว่าให้ย้ายมาอยู่ด้วย ตอนแรกพ่อกับแม่ก็ไม่ยอมมาเพราะไม่อยากทิ้งบ้านที่ต่างจังหวัด แต่พูดไปพูดมาแม่ก็ยอมมาอยู่ด้วยกัน โดยมีป้ากับลุงและน้องชายกับหลานมาด้วย ส่วนบ้านที่ต่างจังหวัดก็ให้น้ากับอาอยู่ โดยตกลงกันว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านช่วงเทศกาล สัปดาห์ต่อมาพ่อกับแม่ก็ขึ้นมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพ แต่เรากับแฟนไม่บอกพ่อกับแม่ในเรื่องที่เจอ พอทุกคนมาถึงเราก็จัดแจงห้องกันค่ะ โดยพ่อกับแม่ขอนอนชั้นล่าง ลุงกับป้านอนชั้นบน ส่วนน้องชายนอนห้องข้างๆเรา หลังจากที่เตรียมของเข้าห้องกันแล้วก็ออกไปทานข้าวกัน แล้วก็ได้รีบกลับเข้ามาบ้านกันเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและการจัดของเข้าบ้าน โดยวันแรกที่มาหลานมานอนกับเรา พอเวลาล่วงเลยไปเกือบๆตี 2เราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงของหลานสาวเราหัวเราะอยู่ เรารีบปลุกแฟนเลยค่ะ เพราะน้องไม่ได้อยู่ในห้อง เราเดินออกไปเปิดไฟหน้าห้อง จนน้องชายเปิดประตูออกมาแล้วถามว่าเป็นอะไร เราก็บอกว่าได้ยินเสียงหลานหัวเราะ น้องชายก็บอกว่าอ้าวนึกว่าเรากับหลานตื่นเลยลงไปเล่นกันที่ด้านล่าง เพราะได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกหลานเราทั้งคืน พอได้ยินคำนั้นแฟนเรารีบลงไปเลยค่ะ พอลงมาถึงด้านล่าง เราเห็นเป็นรูปร่างแบบผู้หญิงเหมือนวันนั้นเลย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เงานะคะ มาเป็นตัวเลยค่ะ คือสภาพเลือดท่วมเต็มตัวและหน้าเละมากเหมือนโดนของมีคมปาดไปมา คือตอนนั้นเราตกใจมากกรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ เราแฟนและน้องชายนี่เข่าอ่อนนั่งกอดกัน พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว แฟนเรารีบเดินไปอุ้มหลานมา และได้ถามหลานว่าเล่นกับใครรู้ไหมทำไมเดินลงมาคนเดียว หลานเราก็บอกว่าพี่เขามาเรียกตั้งนานแล้วก็เลยเดินลงมา นึกว่าแม่เราเป็นคนเรียก พอลงมาก็เจอผู้หญิงคนนั้นชวนมาเล่น เลยนั่งเล่นกับเขาสนุกดี พอเราตั้งสติได้เราก็เห็นแม่เราเปิดประตูออกมาพอดี แม่ถามว่ามีอะไร เราก็เล่าให้แม่ฟัง แม่เราก็บอกว่าแม่ก็ได้ยินเสียงคนเรียก ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงของเราก็เลยไม่ได้ออกมาดู แต่แม่เราก็ไม่ได้ทำสีหน้าตกใจอะไร เพราะแม่เราเป็นคนที่กลัวยากมาก และแม่เราก็เจอมาเยอะค่ะ ก็เลยแนะนำให้ทำบุญบ้าน เราก็พาหลานขึ้นชั้น2รอตอนเช้าเพื่อจะไปวัดไปติดต่อกับหลวงพ่อให้มาทำบุญบ้านให้ สายๆหน่อยเราก็ไปติดต่อหลวงพ่อแต่โชคดีมากที่หลวงพ่อบอกว่าพรุ่งนี้ก็ได้ฤกษ์นะพอคุยธุระเสร็จเราก็รีบกลับบ้านมาจัดแจงงานกันโดยเราไม่ได้เชิญใครเลยเพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราเจออยู่มันไม่ธรรมดาแล้วพอถึงวันเรากับแฟนก็ไปนิมนต์พระท่านมาพอท่านมาถึงที่บ้านเจ้าอาวาสท่านก็ทักขึ้นมาเลยค่ะโยมไปทำอะไรมาหรือเปล่าเขาเหมือนอาฆาตนะคือเราตกใจมากก็เลยให้แฟนเรามารับหน้าที่คุยต่อพอคุยเสร็จท่านเจ้าอาวาสก็เข้ามาในบ้านแม่เราก็จัดเตรียมของไว้เรียบร้อยผ่านไปถึงเวลาพระท่านจะต้องกลับท่านก็บอกแฟนเราว่าเขาตามอาฆาตนะไปทำบุญให้เขาบ่อยๆพอเราฟังจบเราก็ลาท่านแฟนเราก็ไปส่งพระท่านที่วัดส่วนเราอยู่ที่บ้านช่วยแม่เก็บของสักพักแฟนเราก็กลับมาถึงบ้านแฟนเราบอกว่าวิญญาณที่อาฆาตน่าจะเป็นผีเร่ร่อนพระท่านพูดต่อว่าเขาไม่ยอมบอกว่ามายังไงทำไมถึงอาฆาตแค้นบอกแค่เพียงว่าหิวและจะเล่นกับเด็กเท่านั้นท่านบอกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งไม่งั้นจะเอาเด็กในท้องเราไปด้วยเรากลัวมากค่ะตอนนั้นกลัวว่าลูกของเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาจะมาเอาไปทำไมและเราก็โมโหด้วยนะว่าเราไปทำอะไรให้ทำไมต้องเป็นบ้านเราคืนนั้นเรานอนคิดทั้งคืนเลยค่ะจนดึกแล้วเราก็ยังนอนไม่หลับสักพักผ่านไปเราได้ยินเสียงเรียกหลานเราอีกแล้วมีนมีนมีนเรียกอยู่หลายรอบมากเรากอดน้องไว้เลยค่ะแล้วเสียงก็เงียบหายไปจากนั้นเราก็ได้ยินเสียงแม่ของเรากรี๊ดดังมากเรารีบวิ่งลงบันไดไปห้องแม่พอไปถึงแม่เรายืนชี้ไปที่ใต้บันไดซึ่งจะมีห้องเก็บของอยู่ตอนนั้นเราเห็นเหมือนเลือดติดอยู่ที่ประตูห้องเก็บของเราก็ตกใจมากแล้วแฟนเราก็รีบวิ่งอุ้มหลานลงมาป้ากับลุงก็ตามมาสุดท้ายลงมาด้านล่างกันเกือบทุกคนยกเว้นน้องชายแม่เราก็บอกว่าได้ยินเสียงเรียกก็เลยจะออกมาดูพอออกมาเห็นเป็นผู้หญิงหน้าเวอะเลือดเต็มตัวอยู่ตรงนั้นเขาบอกแม่เราว่าเอาหลานแกมาให้ฉันฉันจะเล่นกับมันแม่เราก็เลยกรี๊ดค่ะแต่พอเราหันไปที่ห้องใต้บันไดอีกทีเลือดที่เห็นเมื่อกี้นี้มันไม่มีแล้วเราเลยคิดว่าตาฝาดไปเองแล้วทีนี้น้องชายเราก็เดินลงมาบอกว่ามีคนมาเคาะประตูเสียงดังมากพอเดินออกมาก็ไม่มีใครทุกคนก็มองหน้ากันใหญ่เลยค่ะเพราะไม่มีใครได้ยินเสียงสุดท้ายวันนั้นไม่มีใครนอนเลยพ่อแม่เราและแฟนนั่งคุยกันทั้งคืนส่วนหลานน้องชายป้าและลุงก็ปูผ้านอนกันด้านล่างด้วยพ่อกับแม่บอกว่าลองนิมนต์เจ้าอาวาสมาสื่อสารกับวิญญาณดูไหมว่าจะเอายังไงไม่งั้นสิ้นเดือนเราก็ย้ายออกกันเลยเราก็เลยตกลงเพราะถ้ามันเป็นแบบนี้เราคิดว่าเราอยากย้ายออกจริงๆพอวันรุ่งขึ้นเราก็ไปนิมนต์พระท่านมาท่านก็ได้ทำพิธีสื่อสารให้ตอนที่ท่านเงียบไปท่านก็พูดเกี่ยวกับลักษณะผู้หญิงคนนั้นให้ฟังว่าใช่หรือเปล่าก็ตรงกันเป๊ะเลยค่ะกับที่ท่านพูดขึ้นมาเราก็บอกว่าแล้วพอจะสื่อสารได้ไหมคะว่าเขาต้องการอะไร แล้วเขามาได้ยังไงท่านก็ได้หลับตาลงแล้วบอกว่าเขาต้องการเด็กซึ่งก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาท้องและโดนสามีให้ไปเอาออกแต่ตัวเขาเองไม่ยอมสามีเลยใช้มีดฟันเขาที่ใบหน้าไปหลายแผลจนเขาเสียชีวิตตอนนี้สามีเธอติดคุกอยู่และเธอบอกว่าเธอต้องการจะอยู่ที่นี่ถ้าเอาเธอออกไปจากที่นี่เธอจะเอาเด็กไปด้วยเราก็ยิ่งกลัวใหญ่เลยค่ะและทุกอย่างก็เหมือนจะซับซ้อนเหมือนเราต้องไขปริศนาว่าเธอมาจากไหนเพราะบ้านเราเป็นบ้านหลังใหม่นะและเธอก็ยังวนเวียนเรียกหลานเราอยู่ทุกคืนบางคืนคนที่บ้านไม่หลับไม่นอนเลยค่ะเพราะเหมือนมันจะหนักขึ้นทุกวันทุกวันบางทีมันก็มาเข้าฝันเราว่าจะเอาเด็กไปผ่านไปเกือบสัปดาห์แม่เราไม่ไหวแล้วค่ะแม่บอกให้ขายบ้านทิ้งไปเลยจนมาวันหนึ่งพี่นุ้ยกับลุงรวยบ้านตรงข้ามเข้ามาพูดกับเราว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกหลานเราทั้งคืนไม่นอนกันเลยนะบ้านนี้เราก็เลยเล่าให้ฟังค่ะคือตอนแรกเขาก็ตกใจนะเพราะเขาเคยเห็นผู้หญิงยืนอยู่ในบ้านเห็นเป็นเงาลางๆก็นึกว่าเป็นเรากำลังเรียกหลานอยู่เราก็บอกไปว่าทนมานานมากแล้วจะย้ายออกสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะเขาก็แนะนำว่านิมนต์พระมาดีกว่าเราก็เลยตอบไปว่านิมนต์มา2 ครั้งแล้วนะแต่เหมือนวิญญาณเขาก็ไม่ยอมไปแกเลยก็รับปากว่าจะลองหาพระดีๆมาให้ดูถัดมา3 วันพี่นุ้ยก็โทรมาหาเราบอกว่าได้พระจากวัดนี้มามีคนบอกว่าพระท่านไล่ผีมาเยอะแล้วมีวิชาอาคมด้วยเราก็เลยยอมให้พระรูปนั้นมาพอท่านมาถึงท่านเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้าเลยค่ะท่านหยิบเสื้อผ้าเราและเครื่องใช้บางอย่างออกมาแล้วบอกว่าของเขาโยมรวมถึงเปยี่ห้อหนึ่งที่เราไปซื้อมาจากบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เราย้ายเข้ามาอยู่มีป้าถัดไปอีกซอยแกเอาของมาเล่ขายเป็นของมือสองเราเห็นว่ามันถูกดีเราก็เลยไปเลือกซื้อไว้พระท่านบอกว่าเดี๋ยวเอาไปเผาที่วัดเราจึงนิมนต์ท่านไปวัดใกล้ๆและดูเหมือนว่าหลานเราจะร้องไม่หยุดเลยตลอดการเดินทางหลานบอกว่ามีผู้หญิงมากระชากผมแล้วบอกให้ไปอยู่ด้วยเราก็เลยเอาพระของแฟนขึ้นมาแขวนคอให้หลานค่ะพอเดินทางไปถึงวัดเสื้อผ้าที่พระท่านเอามาและเปนอนเราเปิดดูปรากฏว่ามันมีเลือดติดเต็มไปหมดพระท่านก็บอกก่อนเผาว่าเสื้อผ้าที่โยมซื้อมาก็เป็นของผู้หญิงที่ตามโยมมานั่นแหละเขาใส่ตอนก่อนเสียชีวิตเราคิดว่าแม่เขาน่าจะเอามาซักแล้วขายเพราะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมเราซื้อต่อมาตัวละตั้ง690แต่แปลกมากๆตอนที่เราเอามาลองคือมันไม่มีรอยเลือดเลยสักนิดและเราก็ไม่เข้าใจว่าแม่เขาเดือดร้อนเงินขนาดที่ต้องเอาของผีมาขายเลยเหรอคือเรารู้สึกโมโหมากเลยนะส่วนเปลท่านก็บอกว่าเป็นเปลที่ผู้หญิงคนนี้ซื้อไว้ให้ลูกของตัวเองและเลือดที่เปื้อนอยู่ก็เป็นเลือดของเธอตอนที่โดนฟันท่านเล่าให้ฟังคล้ายๆกับพระรูปแรกเลยค่ะแล้วท่านก็ได้ทำพิธีเผาพอเสร็จพิธีเราก็พาพระท่านไปส่งที่วัดกลับถึงบ้านเกือบ1 ทุ่มได้พอเดินทางมาถึงบ้านบ้านดูเงียบสงบเหมือนกับบ้านที่ใหม่เอี่ยมเลยค่ะต่างจากเมื่อก่อนที่ดูมืดมนมองไปถนัดตาหลังจากนั้นก็ไม่เกิดเรื่องราวอะไรกับเราอีกเลยและเราก็ได้มีโอกาสผ่านไปทางซอยบ้านที่เราไปซื้อของมือสองมาคือตอนนี้เป็นเหมือนบ้านร้างไปแล้วแต่ที่เราตกใจคือของมือสองที่ถูกขายไปเช่นตู้เสื้อผ้าที่ป้าคนหนึ่งซื้อไป แล้วก็พวกกระจกโต๊ะเครื่องแป้งมาตั้งกองอยู่หน้าบ้านเต็มเลย เหมือนกับว่าทุกคนที่ซื้อไปเอามันมาคืน ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับพวกเขาด้วยหรือเปล่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อของมือสองอีกเลย ขอเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้บ้านลุงรวยที่แนะนำพระอาจารย์มาให้เรา บ้านเขาก็โดนผีเล่นงานเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้บ้านของลุงรวยก็ได้ทิ้งร้างไปแล้วค่ะ เพราะว่าลุงรวยแกแยกทางกันกับพี่นุ้ย แต่พี่นุ้ยไม่มีเงินผ่อนบ้านต่อก็เลยปล่อยทิ้งร้างไปเลย ป้าคนที่เอาของมาเล่ขายนั้น แกได้เสียชีวิตหลังจากขายของออกไปไม่กี่วัน เพราะโรคหัวใจ คือแกเสียไปในบ้านหลังนั้นเลย และตอนนี้บ้านของลุงรวยและบ้านของป้ากำลังถูกรีโนเวทขึ้นมาใหม่ เราก็ไม่รู้เลยว่าคนที่จะมาซื้อจะโดนแบบเราอีกหรือเปล่าสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวแบบนี้นะคะ ไอก็ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณมารับชมรับฟังด้วยกันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดไอก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอเลยนะ ไอตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับช่วงประสบการณ์พิศวง สวัสดีค่ะ